วิเคราะห์โอกาสชิงทองเอเชียนเกมส์ 2022 ทำไมวอลเลย์บอลหญิงไทยต้องเป็นแชมป์กลุ่ม วันที่ 5 ตุลาคม 2566 ความเคลื่อนไหวการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกมส์ 2022 ที่เมืองหางโจว ประเทศจีน รอบแบ่งกลุ่ม กลุ่ม F นัดที่ 2 ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติญี่ปุ่น ที่เต๋อฉิงสปอร์ตเซ็นเตอร์ ยิมเนเซียม ในวันนี้ 18 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ถ่ายทอดสดทางช่อง Workpoint 23 PPTV HD 36 และ AIS Play ปัจจุบันญี่ปุ่นรั้งอันดับ 1 ของกลุ่ม F ส่วนไทยตามเป็นอันดับ 2 และเพื่อโอกาสที่เข้าชิงที่สดใส ทีมชาติไทยจำเป็นต้องชนะญี่ปุ่นให้ได้ เพื่อเข้ารอบรองในฐานะแชมป์กลุ่ม ไปเจอทีมอันดับ 2 สาย E ซึ่งน่าจะเป็นเวียดนาม แต่ถ้าหากพวกเธอแพ้ให้ญี่ปุ่น พวกเราจะเข้ารอบรองชนะเลิศในฐานะอันดับ 2 สาย F ไปเจอทีมอันดับ 1 สาย E ซึ่งน่าจะเป็นจีน ดังนั้นทั้งโค้ชด่วนดนัย ศรีวชิรเมธากุล และแนน ทัดดาวนึกแจ้ง จึงเห็นตรงกันว่าอยากชนะญี่ปุ่น เพื่อโอกาสเข้ารอบชิงชนะเลิศที่สดใส สถิติการพบกัน 5 ครั้งหลังสุด ไทยชนะ 1 ครั้ง 5 กันยายน 2566 ชิงแชมป์เอเชีย 2023 ไทยชนะญี่ปุ่น 3-2 เซต 1 กรกฎาคม 2566 VNL 2023 ไทยแพ้ญี่ปุ่น 0-3 เซต 21 สิงหาคม 2565 ชิงแชมป์เอเชีย 2022 ไทยแพ้ญี่ปุ่น 0-3 เซต 17 มิถุนายน 2565 VNL 2022 ไทยแพ้ญี่ปุ่น 0-3 เซต คลิปนี้แอดก็จบเพียงเท่านี้ ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง คอมเมนต์เอเชีย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ